ชัดทุกประเด็นเบลล่าพูดแล้วมีปัญหาอะไรกับพระเอกคู่ขวัญโป๊ปธนวรรธน์ล่าสุดเบลล่ารานีกองทัพพีคเกลิกชิลเลอร์และต้นนักแสดงและผู้จัดละครเรื่องดังกล่าวได้มาให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสออกอากาศทางช่อง 3 โดยนอกจากจะพูดถึงละครที่เป็นกระแสอยู่ในขณะนี้หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรรายการยังได้ถามถึงกระแสข่าวลือระหว่างเบลล่าและพระเอกคู่ขวัญโป๊ปธนวรรธน์ที่ออกมาในทำนองว่าไม่ถูกกันและจะไม่ร่วมงานกันอีกแล้วซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นางเอกสาวได้เคลียร์ชัดเจนว่าไม่ได้มีปัญหากันอย่างที่เป็นข่าวพร้อมทั้งยังบอกว่าข่าวดีอีกด้วยว่าจะมีผลงานละครร่วมกันอีกถึง2เรื่องหนุ่มกรรชัยก่อนหน้านี้มีข่าวที่ค่อนข้างจะดังเหมือนกันเขาไม่ค่อยเอ่ยชื่อแต่เขาให้ข้อมูลมาว่ามีพระเอกกับนางเอกคู่หนึ่งมีปัญหากันทั้งสองดังมาจากละครดังในอดีตถ้าอ่านจบแล้วหลายคนคงเข้าใจว่าเป็นคู่เบลล่ากับโป๊ปที่เบื้องหน้าก็ดีกันแต่ลับหลังไม่ถูกกันเลยเบลล่าตายแล้วถ้าเบลกับพี่โป๊ปไม่ถูกกันก็คงไม่มีใครถูกกันอีกแล้วในโลกใบนี้กับพี่โป๊ปสนิทมากเพราะเราทำงานด้วยกันมานานและเราก็ยังมีงานต่ออีก2เรื่องพรหมลิขิตและบุพเพสันนิวาส2เบลล่ารานียืนยันว่าไม่มีอะไรเป็นอย่างที่ข่าวออกมาค่ะ